Young nigga from the nine one, switch that over, that's the young blonde.
สวัสดีครับผมเบสนะครับจากช่องฮิรันนะฮะ คือคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำหูฟังราคาหลักร้อยใช่ไหมเป็นรุ่น Plextone G ยี่สิบห้า ครับคือ ผมทำมันพัง ใช่ไหมผมผมนอนทับมันพังครับ ไม่ได้ไม่ได้พังเพราะว่ามันไม่ดีนะคือผมนอนทับมันพังใช่ไหมผมก็เลย ไปซื้อตัวใหม่มาครับเป็นรุ่น <coughs> รุ่นล่าสุดเป็น Plextone G สามสิบ นะครับรุ่นนี้เขาบอกว่าดีมากผมก็จะมาแนะนำนะครับเดี๋ยวผม ขอลองแกะแล้วผมลองใช้ก่อนวันสองวันนะครับไปเจอกันครับผม สวัสดีครับแล้วเสียงตอนนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่คือเสียงที่มันออกมาจากไมค์ Plextone G สามสิบ นะครับผมว่า เสียงมันก็ชัดเจนดีนะแล้วตอนนี้ผมกำลัง
Spike planted.
ใส่ไอ้นี่ด้วย หูฟังที่มันติดกับ ที่มันสามารถต่อกับไอ้นี่ตรง หูฟังได้ มันคือไมค์ที่ต่อกับหู ฟังได้ดีกว่า
One enemy remaining.
ก็คือระหว่างเล่นนี้ก็ เสียง เสียงเท้าดี เสียงปืนดี ก็นั่นแหละครับถ้า ยิ่งเราได้ยินเสียงเท้าดีใช่ไหม เราจะยิ่งได้เปรียบในเกมพวก เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็ ในส่วนสำหรับการฟังเพลงผมว่าตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ เบสหนักดี เสียงจะออกทุ้มๆ ผมว่าตัวเนี้ย ดีกว่า Plextone G ยี่สิบห้า ไม่ถึงจะไม่มีจุกเปลี่ยนรับเสียงเหมือน ที่มี เหมือน จี ยี่สิบห้า ที่มีให้เปลี่ยนสามสีนะครับแต่ผมว่ามันก็ดี ถ้าผมแนะนำผมก็แนะนำตัวนี้ดีกว่าครับแต่สำหรับ คนที่ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะคือ ไอตัวนี้มันจะมี มันจะมีหูอะครับที่มันมันใหญ่แล้วมันก็จะมีจุกยางมาให้ใช่ไหม มันก็จะเจ็บหูหน่อยๆสำหรับคนที่ไม่ชินนะ ผมเนี่ยไม่ชินกับ จี สามสิบ ครับ ผมว่า จี ยี่สิบห้า ใส่สบายกว่า เพราะว่า ไอ้ตรงหูฟังมันมันเล็กกว่า ถ้าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะครับว่าแต่ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับ กับของตัวนี้นะคือผมรีวิวจากการใช้งานจริงนะผมมาแนะนำ ผมว่ามันดีดีมากแต่ตัวเนี้ยมันติดตรงที่ ว่า
Spike down A.
พอใส่เข้าไปในหูแล้วมันไม่รู้สึกสบายอะเพราะว่ามันใหญ่ กล่องกล่องสวยมาก ผมซื้อสีแดงมานะครับนี่เขาจะบอกสีอยู่ตรงนี้ว่าเราซื้อสีอะไรมา ผมไปแกะเลยครับ โอ้โห เขามีกล่องหูฟังมาให้ด้วย ผมซื้อมา สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นแหละ ข้างในก็จะมีพวกจุกหูฟัง สายต่อความยาวเพิ่มสำหรับใครที่ชอบยาวๆ เพราะว่า หูฟังเครื่องนี้สามารถต่อกับ เคสคอมได้นะครับแบบ อันนี้จะเป็น ตัวหูฟังข้างในนะครับ จะมีนี่มาไมค์มาให้ด้วย ติดข้างหูฟัง ใช่ปะ อ๋อ ถอดได้ หูฟังจะเป็น ถ้าใครไม่ชอบอันนี้มันเปลี่ยนเป็น จุกเฉยๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูกันนะ เข้าหูเลย คือตัดตัดเสียงข้างนอกได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสายสายต่อความยาวนะครับ ก็แถมมาให้อยู่ในถุง แล้วก็จะมีพวกจุกหูฟังเต็มเลย ตัวนี้เหมือนจะไม่มีไอ้จุกที่เปลี่ยนเสียงแยกเท้ามาเหมือน จี ยี่สิบห้า นะครับ ไม่เห็นมีนะ เปิดมาละ อันนี้ก็กระเป๋าเก็บหูฟัง ผมคงไม่นอนทับอีกแล้วมั้ง เพราะมีกระเป๋าเก็บหูฟังมาให้ละ โอเค ไม่มีจุกเปลี่ยนหูฟังที่สีเขียวสีแดงสีดำเหมือนตัว จี ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับ Plextone G สามสิบ นะครับ ที่เป็นตัวใหม่กว่า จี ยี่สิบห้า ที่ผมเคยรีวิวไปนะ ตัวนี้ก็จะมีไมค์มาให้ครับ เห็นปะ ไมค์ติดอยู่ข้างหูฟังเลยครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้สามารถรับได้ รับได้ รับเสียงได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนหูฟังนี่ก็ จะเบสหนักขึ้นกว่าเดิมครับ ก็จะฟังเพลงได้ มันกว่าเดิมครับ เพราะว่าเสียงเบสที่ชัดขึ้นนะ แล้วก็มันสามารถแยก แยกเสียงรบกวนและการรบกวนรอบข้างได้ครับ สามารถจับเสียงกระสุนได้ เสียงฝีเท้าได้ และเอฟเฟกต์เสียงพิเศษได้หมดเลยครับ มันเป็นเหมือน รับเสียง ความถี่สูงกลางได้ครับ แล้วก็ คือมันดีมาก ความยาวสาย ความยาวสายนะครับ มันยาวได้ถึง สองจุดสอง เมตรนะครับแบบ ไม่ต้องกลัวมันว่ามันจะสั้นนะ สามารถต่อกับคอมเล่นได้เลยครับ แล้วก็ ไอ Plextone G ยี่ G สามสิบ ตัวเนี้ย เบสมันแน่นกว่าเดิมครับ แล้วก็ เหมือนเขาอัปเกรดวงจรหูฟังใหม่ครับ เสียงมันจะดีกว่าเดิม แล้วมันก็จะลดเสียงรบกวนได้ วัสดุหูฟังด้วย วัสดุหูฟังมันก็ ดีกว่าเดิมครับ ดีจากดีกว่าตัว จี ยี่สิบห้า อุปกรณ์ภายในกล่องเขาก็แถมมาให้เยอะเลยนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นจุกหูฟังสายต่อความยาว ไหนจะไมค์อีก แต่ นั่นแหละครับ ไม่มีจุกเปลี่ยนเสียงที่ว่าเสียงปืนเสียงเท้าเสียงเกม อาร์ วี อะไรอย่างเงี้ย ครับผมจากที่ผมซื้อมานะ เขาบอกว่าเขารับประกันหนึ่งปีครับ ถ้ามันเกิดจากปัญหาจากโรงงานเขานะ ตรงรูไมค์ตรงนี้อันเบลเลอร์เลย ที่ปรับเสียงมันก็เปลี่ยนนะ ของเดิมมันดูก้องแก๊งอะแบบผมนอนทับแล้วก็พังเลย ครับผมส่วนทาง ส่วนทางด้านดีไซน์นะครับ Plextone G สามสิบ นี่ ออกแบบเหมือน Spider-Man และยิ่งเป็นสีแดงนี่ยิ่งเหมือนเลยครับ ส่วน จี ยี่สิบห้า นี่จะออกเป็นเหมือนลูกกระสุนซะมากกว่านะครับ ส่วนตัวถ้าใครชอบ Spider-Man ก็แนะนำดีไซน์นี้นะครับ สวยมาก ผมหลังจากที่ผมได้ใช้มาแล้วนะ คือตอนนี้ผมเริ่มติดใจแล้ว ผมเริ่มชินกับหูฟังตัวนี้แล้วอะ คือ มันแน่น มันแน่นหูกระชับหู แล้วก็เสียงมันก็ดีนะครับ แยกซ้ายขวาได้ ถ้าผมแนะนำก็เป็นตัวนี้แล้วกัน ราคาไม่ห่างกันมากครับ รอ ถ้าผมปล่อยคลิปนี้ไปก็ประมาณวันที่ วันเนี้ย วันนี้คือวันที่มีโปรโมชั่นนะ วันที่สอง เดือนสอง ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ถ้าผมแนะนำก็ซื้อตัวนี้เลยก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ ถ้าผม ถ้าผม ถ้าผมรีวิวไม่ดียังไงหรือว่า เนื้อหาไม่ครบยังไงก็ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ พิจารณากันนะครับ Plextone จี ยี่สิบห้า กับ จี สามสิบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ในใต้คลิปนะครับ ถ้า ฟังแล้ว เก็บไปคิดแล้วว่ามันดีก็กดลิงก์เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ
Young nigga from the nine one, switch that over, that's the young blonde. I was at the West Coast, now I'm in the East Coast. Shawty wanna fuck, cause I cash.